สถานการณ์นะครับการเมืองโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับคาดว่า จะเผชิญกับความท้าทายนะความเปลี่ยนแปลงหลายประการนะครับ ทั้งด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะทั้งด้านความมั่นคงสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนนะครับ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ประเด็นหลักได้ดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์นะระหว่างสหรัฐและจีนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับก็ยังเป็นศูนย์กลางของการเมืองโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นะที่จะมาถึงนะครับ ทั้งสองประเทศนี้มีการต่อสู้เพื่อที่จะครองตำแหน่งผู้นำด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและก็อำนาจทางการทหาร นะครับ จีนก็ยังคงเดินหน้า โครงการ One Belt One Road นะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างอิทธิพลในเอเชียแล้วก็แอฟริกานะครับ รวมถึงยุโรปแล้วก็ขณะที่สหรัฐนะครับพยายามใช้พันธมิตรอย่างเช่นนาโต้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับและก็อินเดียในการคานอำนาจกับจีนนะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะครับ ประการที่สองก็คือวิกฤต ภูมิอากาศและก็ความมั่นคงโลกนะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อ ความมั่นคงทางด้านอาหารน้ำและก็พลังงานนะครับ ปัญหาภูมิอากาศนะครับจะสร้างแรงกดดันให้ประเทศต่างๆจะต้องร่วมมือกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะรวมถึงการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยนะครับ อันที่สามนะครับการขยายตัวของ ประชาธิปไตยกับการถดถอยของเผด็จการนะครับ ในบางประเทศที่เผชิญกับการกดขี่ทางการเมืองหรือความไร้เสถียรภาพของรัฐบาลนะครับอาจ เกิดขึ้นจากการเรียกร้องประชาธิปไตยจากประชาชนมากขึ้นนะครับขณะที่บางประเทศมีกลไกเผด็จการนะครับอาจจะยังคงพยายามรักษาอำนาจด้วยการใช้กฎหมายเข้าควบคุมสื่อแล้วก็ ควบคุมกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะอย่างไรก็ตามนะครับการเพิ่มขึ้นของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่ๆก็อาจสร้างแรงกดดันให้กับ อำนาจเผด็จการในหลายภูมิภาคได้นะ ประการที่สี่นะครับวิกฤตพลังงานนะครับและก็การปฏิรูปพลังงานสะอาดนะการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดเช่น พลังงานแสงอาทิตย์ลมและไฮโดรเจนนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญอยู่นะ ต่อเป็นประเด็นสำคัญต่อการเมืองโลกในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่นะครับ ประเทศต่างๆนะครับจะที่เคยพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินะ จะเผชิญกับการปรับตัวทางเศรษฐกิจนะครับขณะที่ประเทศที่ก้าวหน้าในการใช้พลังงานสะอาดอาจได้รับประโยชน์ในการ เสริมสร้างความเป็นผู้นำในการตลาดของโลกนะครับ ข้อห้านะครับ ประการที่ห้านะความท้าทายจาก เทคโนโลยีและก็ความมั่นคงทางไซเบอร์นะครับ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เนี่ยก็จะขยายตัว การขยายตัวของเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ ก็จะ เป็นทั้งโอกาสและก็ความท้าทายใหม่นะครับโดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางไซเบอร์นะครับปัญหาการแฮกและการโจมตีทางไซเบอร์จะยังคงเป็นภัยคุกคามต่อเนื่องนะครับ ต่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศทั้งทั้งด้านการเงินและก็การทหารและก็ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ประการที่หกนะครับการก่อตัวใหม่ๆนะครับการก่อตัวของพันธมิตรใหม่ๆในโลกนะครับ ที่มีการแข่งขันทางด้านการเมืองที่เข้มข้นมากขึ้นนะ การจัดตั้งพันธมิตรและก็ความร่วมมือระดับภูมิภาค และระดับโลก มีบทบาทสำคัญนะครับเช่น ความร่วมมือในกรอบของอินโดแปซิฟิกนะครับ การเสริมสร้างนะครับ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในเอเชีย และก็การสร้างพันธมิตรใหม่ในแอฟริกาและตะวันออกกลางเพื่อตอบสนองต่อ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและก็ความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะ การเมืองโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะต้องเผชิญกับการปรับตัวที่รวดเร็วนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนระหว่างประเทศที่มุ่งหวังในการรักษาอำนาจและก็ มีความท้าทายที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและภูมิอากาศนะ ถ้าหากพูดถึงว่า โอกาสในการที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเป็นประเด็นที่มีความซับซ้อนนะครับเพราะว่ามี หลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะในด้านการเมืองระหว่างประเทศและก็ความตึงเครียดทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแต่เราก็สามารถวิเคราะห์โอกาสในการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้ ในปัจจัยใหญ่ๆนะครับ ปัจจัยแรกนะครับความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจสหรัฐและจีนก็ยังเป็นคู่แข่งหลักในเวทีโลกอยู่เนาะ การขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะ และความพยายามของสหรัฐนะครับในการคานอำนาจผ่านพันธมิตร เช่นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อินเดีย อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทหารนะอย่างไรก็ตามทั้งสองประเทศนะครับก็มีอาวุธนิวเคลียร์ จึงเป็นการ จึงมีการยับยั้งนะครับมีการยับยั้งไม่ให้ก่อสงครามใหญ่นะครับเพราะการใช้กำลังทางทหารที่ขยายวงกว้างอาจจะเกิดอันตรายกับการทำลายล้างโลกนะครับหรือเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติได้นะครับ ประการที่สองนะครับสงครามตัวแทนนะครับ ในในกรณีที่มีความขัดแย้งโดยตรงระหว่างมหาอำนาจจะไม่เกิดขึ้นนะสงครามตัวแทนในพื้นที่นะครับเช่นไต้หวันยูเครนนะครับภูมิภาคอื่นๆอาจทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ หากมหาอำนาจสนับสนุนกลุ่มหรือประเทศที่เป็นฝ่ายขัดแย้งนะครับนี่ก็อาจจะเป็นจุดการเกิดการปะทะทางการทหารอย่างกว้างขวางก็เป็นไปได้ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขยายให้เป็นสงครามโลกในทันทีทันใดนะครับ ประการที่สามนะครับ เทคโนโลยีและสงครามไซเบอร์นะ การโจมตีทางไซเบอร์เป็นหนึ่งในปัจจัยในยุคปัจจุบันนะครับ การทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะเช่น เครือข่ายไฟฟ้าระบบการเงินหรือการทหารนะ อาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง ข้ามระดับชาติได้นะครับ เกิดการโจมตีทางไซเบอร์นะที่รุนแรง ประเทศที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ตอบโต้โดยการใช้กำลังทางทหารนะ ประการที่สี่นะครับ บทบาทขององค์กรระหว่างประเทศนะ สหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆนะครับยังคงมีบทบาทในการเจรจาและก็ป้องกันความขัดแย้งนะ สังคมโลกในปัจจุบันนะครับยังให้ความสำคัญกับการหลีกเลี่ยงสงครามในวงกว้าง โดยใช้การเจรจาทางการทูตนะครับเพื่อยุติความขัดแย้งก่อนที่จะขยายเป็นสงครามใหญ่นะ โอกาสในการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับนะมีหลายปัจจัยที่ซับซ้อนมีกะมีความตึงเครียดที่จะก่อให้เกิด สงครามโลกได้ นะครับอย่างแรกเลยนะครับ การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจนะครับปัจจุบันความตึงเครียดของ สหรัฐและจีนรัสเซียก็ยังเป็นจุดสนใจอยู่นะครับในในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็ไต้หวันยูเครนนะ ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็มีโอกาสในการเกิดการปะทะทางทหารได้นะครับ อีกทั้ง มหาอำนาจก็มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับทำให้มีการยับยั้งที่จะ เกิดการปะทะครั้งใหญ่นำไปสู่การทำลายล้างมนุษยชาติได้นะจึงระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ ข้อสองนะครับความขัดแย้งในระดับภูมิภาคนะครับสงครามโลกครั้งที่สามนะครับ อาจจะเริ่มตัวจากความขัดแย้งระดับภูมิภาค นะเช่นการสู้รบในตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับหรือความขัดแย้งระหว่างอินโดแปซิฟิกโดยเฉพาะกรณีไต้หวันนะที่จีนอาจจะต้องเข้าไปควบคุม หากมหาอำนาจที่เกี่ยวข้องเข้ามาสนับสนุน ฝ่ายต่างๆที่ตนสนับสนุนอยู่ อย่างเป็นทางการก็ถือว่าเป็นการประกาศสงครามโลก อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หรือว่า ความขัดแย้งอาจจะขยายตัวไปอย่างรวดเร็วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลายประเทศพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะโดยการเจรจา สามนะครับสงครามไซเบอร์นะและเทคโนโลยี การโจมตีทางไซเบอร์นะครับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างมากขึ้น ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกภาคส่วน ความเสียหายจากการโจมตีทางไซเบอร์นะครับเช่นการโจมตีระบบการเงิน โครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานหรือป้องกัน หรือการป้องกันระบบป้องกันประเทศนะครับ อาจนำไปสู่การตอบโต้ด้วยวิธีการทางทหารได้นะครับ แต่ขณะนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณว่า เหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ ปัจจัยที่สี่นะครับการควบคุม อาวุธนิวเคลียร์ การครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของหลายชาติมหาอำนาจนั้น นะครับ ก็เข้าสู่ภาวะแบบสงครามเย็นใหม่นะครับ ที่เป็นการใช้กำลังทหารแบบเต็มรูปแบบ ก็อาจจะถูกยับยั้งด้วยเพราะว่า กลัวว่าการใช้กำลังทหารเหล่านั้นที่มากเกินไปนะอาจจะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อมนุษยชาติ ดังนั้นแม้ว่าจะมีความขัดแย้งแต่ก็มีการควบคุมและการใช้เจรจาการใช้วิธีเจรจาเอานะครับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่จะช่วยลดโอกาสของสงครามโลก ปัจจัยที่ห้านะครับบทบาทขององค์การระหว่างประเทศนะครับ องค์การระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาติหรือนาโต้ก็ยังมีบทบาทในการ เจรจาเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งสิ่งเหล่านี้ให้ลดความตึงเครียดนะครับ แม้ว่าความตึงเครียดระหว่างประเทศจะเพิ่มขึ้นนะครับโอกาสของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามก็อาจจะ เริ่มมีบ้างแล้วนะครับแต่เนื่องจากมีหลายปัจจัยที่ช่วยยับยั้งควบคุมนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นนะครับอันนี้เราจะต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยนะ แต่ว่าถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแล้วนะครับ จะมีประเทศใดบ้างนะที่จะเป็นสมรภูมิแห่งสงครามโลกครั้งที่สามนี้นะ นะครับ ภูมิภาคมันจะเกิดเป็นภูมิภาคนะครับส่วนใหญ่นะ ภูมิภาคแรกก็คือภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็คือจีนและเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นนะออสเตรเลีย ความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันนะครับ จีนและไต้หวันนะจะเป็นจุดเสี่ยงนะครับที่จะนำไปสู่การปะทะนะครับ หากจีนพยายามที่จะยึดครองไต้หวันนะ ด้วยการทหารนะครับสหรัฐก็จะให้การสนับสนุนทางการทหารแก่ไต้หวัน อาจจะถูกบังคับให้เข้า มีการแทรกแซงนะครับนอกจากนี้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐก็อาจจะเข้าร่วมในความขัดแย้งนี้ ในขณะเดียวกันออสเตรเลียนะครับก็มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้และอาจเข้าร่วมพันธมิตรหากเกิดสงครามขึ้น สมรภูมิที่สองนะครับ ยูเครนและ ยุโรปตะวันตก จะได้ต่อสู้กันกับรัสเซียนะครับก็คือจะมีกลุ่มยูเครนแล้วก็นาโต้แล้วก็รัสเซียนะครับ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคง เกิดกันอยู่นะครับยัง รบกันโดยการขยายวงกว้างอยู่นะครับ หากนาโต้นะครับเข้ามาแทรกแซงในสงครามอย่างเต็มรูปแบบนะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกก็ยังคงตึงเครียด การปะทะที่ขยายตัวในยุโรปนะครับ ในแถวยุโรปตะวันออกนะครับก็อาจจะดึง ประเทศในยุโรปอื่นๆนะครับรวมถึงสมาชิกนาโต้เช่นโปแลนด์เยอรมนีฝรั่งเศสเข้ามาสู่สงครามได้ สมรภูมิที่สามนะครับตะวันออกกลาง อิหร่านอิสราเอลซาอุดิอาระเบียสหรัฐนะครับ ตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่มีความไม่สงบมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลหรือความขัดแย้งระหว่างอิหร่าน กับซาอุดิอาระเบีย อาจเป็นตัวเร่งทำให้เกิดสงครามในภูมิภาค หากสหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนี่ก็อาจจะเป็นการขยายเปิดแผลแห่งความขัดแย้ง เหล่านี้เป็นวงกว้างเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ สมรภูมิที่สี่นะครับคาบสมุทรเกาหลีเหนือ คาบสมุทรเกาหลี เกาหลีเหนือเกาหลีใต้และสหรัฐนะ เกาหลีเหนือยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับหากเกิดความขัดแย้งทางด้านทหารนะ ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้และสหรัฐนะครับซึ่งมีทหารประจำการอยู่ในเกาหลีใต้ อาจจะถูกบังคับให้มีการเข้าแทรกแซงและจีนอาจจะต้องมีการร่วมปกป้องผลประโยชน์ ในภูมิภาคนี้นะครับความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลีก็อาจจะดึงประเทศมหาอำนาจเข้ามามีส่วนร่วมได้เช่นกัน สมรภูมิสมรภูมิที่ห้านะครับ แอฟริกาเหนือและตะวันตก ลิเบีย มาลีไนจีเรีย ในแอฟริกานะครับความไม่มั่นคงและการก่อการร้ายในภูมิภาคเช่นลิเบียมาลี ไนจีเรียอาจขยายตัวนะหากกลุ่มก่อการร้ายในภูมิภาคเพิ่มอิทธิพลและก่อให้เกิดความขัดแย้งที่กว้างขึ้น การเข้ามาแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจ ในภูมิภาคอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในระดับโลกได้เช่นกัน สมรภูมิที่หกนะครับมหาสมุทรอาร์กติก รัสเซียสหรัฐแคนาดาและก็สแกนดิเนเวีย พื้นที่อาร์กติกกำลังกลายเป็นพื้นที่แห่งการแข่งขัน เนื่องจาก เกิดการละลายของน้ำแข็งแล้วก็มีการค้นพบทรัพยากรธรรมชาติ การแข่งขันเพื่อควบคุมทรัพยากรและเส้นทางการเดินเรือใหม่ๆ อาจทำให้รัสเซียและสหรัฐ แคนาดา และก็ประเทศในสแกนดิเนเวียเกิดความขัดแย้ง ซึ่งอาจขยายไปสู่สงครามได้ในอนาคต สรุปแล้วนะครับหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ประเทศที่มีโอกาสเข้าร่วม อาจจะเริ่มต้นจากเป็นภูมิภาคที่มีความตรึงเครียดสูงนะครับมีความตึงเครียดสูงเช่นอินโดแปซิฟิกนะครับ จีนไต้หวันญี่ปุ่นสหรัฐนะครับ ยุโรปตะวันออกนะครับยูเครนรัสเซียแล้วก็นาโต้นะครับแล้วก็ตะวันออกกลางนะครับอิหร่านกับอิสราเอลตอนนี้ก็กำลังปะทะกันอยู่นะครับ ประเทศที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นะครับอาจมีส่วนสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์และ มีศักยภาพที่จะเป็นชนวนแห่งความ เริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นได้นะครับ